ต่อเนื่องมาจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมได้ทำการไล่เปิดกุญแจใน map ที วีนะครับซึ่งก็เปิดไปทั้งหมด หกสิบห้า ครั้งนะครับบวกกับเซฟฟรีอีกประปรายนะครับผมกำลังจะบอกว่าผมไม่เจอของแดงชิ้นใหม่เลยนะครับอย่างเพนกวินทองครับทั้งๆที่มันก็อยู่ในระยะเวลาของกิจกรรมนะครับประเด็นก็คือเล่นๆไปสักพักหนึ่งเนี่ยดันไปโดน Hack จีนนะครับใน map ที วีเนี่ยตบมานะครับผมกับน้องพร้อมๆกับคนดูเนี่ยก็เลยหนีไปเล่น map อาร์มอรี่แทนครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าเล่นไม่กี่ raid เองนะครับเพนกวินแม่งมาเลยแล้วผมก็ได้ยินข่าวแว่วๆด้วยนะว่าแบบคนเล่นอาร์มอรี่เนี่ยรวยด้วยก็อยากรู้นะครับว่ารวยจริงเปล่านะครับใครที่เล่นอาร์มอรี่ช่ำๆเนี่ยก็ลองมาแนะนำวิธีการเล่นได้นะครับโอเคคลิปนี้เราก็จะไปลุย map อาร์มอรี่กันนะครับไหนๆ Hack มันก็ถีบหัวส่งเราแบบนี้ละเดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะรวยจริงหรือเปล่านะครับไปเจอกันใน raid ครับ Richman Shop นะครับร้านเติมเกมราคาถูกนะครับเติมไวแถมผ่อนได้นะครับยิ่งเติมยิ่งมีเงินคืนครับบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเปิดให้เติมแบบ Open ไอ ดี กับเกม Arena Breakout Infinite ครับเติมบนเว็บเนี่ยรับทันทีนะครับ Richman Coin ที่ใช้เป็นส่วนลดแถมมีบริการผ่อนสูงสุดถึง สิบ เดือนมีให้เลือกเติมเกมชั้นนำได้มากมายนะครับจะบนเว็บไซต์หรือ ไลน์ สะดวกจ่ายช่องทางไหนก็จิ้มเลยคิดจะเติมเกมนะครับคิดถึง Richman Shop ครับไปตามกันเลย อุ้ยโหชัดเลยน่าเชื่อ
หมายถึงเราเหรอ
เออหัวกูเกือบหลุดอะน่าจะ เอส เจ เก็บเสียง อ้าวแล้วพี่ตายจริง
อยู่ตรงโซฟาเนี่ยพี่ อุ้ย
อุ้ยรู้เรื่อง
ผมได้ยินเสียงมาจากเชื่อม
อ๋อ ไอตัวนี้มันมันมาจากอันนี้ไป เฮ้ยดูมันเล็งดิ เฮ้ยเล็งเล็งกล่องทำไมวะโหมันรู้มันรู้เลยเนี่ย โอ้โห มันเล็งทะลุกล่องมาก่อนอะดูดิเล็งทะลุตึกอะแล้วเห็นลายเดินผมเห็นปะแล้วมันดักดักอย่างงี้เนี่ยเนี่ย มันเล็งมันเล็งทำไมอะแบบเนี้ยมันเล็งทำไมวะชัด โหชัดจัดโดนละไม่ตัว อันนี้หึ่งเลยอะไม่มีใครแบบเล็ง เล็งทะลุมาอย่างงี้หรอก ฟางเป้ารอเลยอะ เอ็กซเรย์แน่ๆอาจจะ auto aim ด้วยนะวันหยุดปีศาจออกล่ารออะไรอะโดนแล่เนื้อเลยอะหมกบอด้วย เอ็ม หกสิบเอ็ด ครับจะบอกว่ามันได้ยินเสียงเราหลุดนี่ก็เก่งไปไม่มีทางได้ยินอะระยะนั้นอะ เรียบร้อย stat อย่างนี้เสาร์อาทิตย์แบบนี้เจอน้องแจ็คสอนเชิงเข้าไปหน่อยแค่ชื่อจีนกลิ่นก็มาแล้วครับอืมคือไม่ต้องอ้าปากก็เหม็นกลิ่นแล้วอะเพนกวินบ้างยังยังเลยฮะเพนกงเพนกวินไม่ไม่โผล่ให้เห็นเลย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นจานดาวเทียมก่อนดีกว่าแล้วถ้ามันเปิดสัญญาณตรงไหนเราไปตรงนั้นอะโอเคสักพักโดน thermal เล่น
เฮ้ย โอ้ยเจ็บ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 
โอ้จะตายจะตาย
<laughs> เราได้บวกตีซ้ายก่อนหรือวะน้อง
ตัว เอ็ม หนึ่งครบไกลอยู่ตัวหนึ่งอะพี่
มันดันมันดันมันดัน ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไว้
โอ้ยเบียดตายแล้ว
เฮ้ยหลังเข้า กูตาย ไม่มีใครช่วยกูเลยพี่ยิงตายไปหนึ่งใช่มันโดนยัดแล้วพี่อยู่กลางถนนคนเดียว ไม่ในเกมปะ
โอ้โห
<laughs> โอ้โห
ไม่รู้อีกตัวลมหรือเปล่าตัวรอบนอกอ่ะที่ยิงพี่
เฮ้ยล้มหนึ่งล้มหนึ่งล้มหนึ่งบอกเพื่อน
เฮ้ยโอ้โหเฮีย ล้มหนึ่งล้มหนึ่งนะ
โอ้ยโดนระเบิดตาย
เอาเจ็บหนัก
เฮ้
เฮ้ยมันล้มหนึ่งมันล้มหนึ่ง
ย
เฮ้ย โอ้โห
เป็นการเปิดเกมได้เยี่ยมมาก
<laughs>
ว่าแล้วต้องเป็นอย่างนี้
ประเด็นก็คืออีกหนึ่งคอนเทนต์ก็คือผมรับคนดูมา <laughs> แล้วก็เป็นน้องที่เขาแบบแอบบ่นหน่อยๆเขาก็ตายนะครับผม raid ต่อไปเนี่ยเขา mass จัดเลยครับ
โอ้โห อยู่หลังหินนะไม่เน็ตโดนอีก
<laughs> เฮ้ยเพื่อนเราไหวปะวะ ลดเสียงเลย ดังเกิน
เพื่อน
สามแสนอะโอ้โหอย่างจุก
ไม่ทนแล้วนะนะ
เอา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 ไหวปะวะลองดูเพื่อนดิเพื่อนกูแมสจัดฮัลโหลทีมเฮ้ยเพื่อนกูแมสจัดเฮ้ยใครได้ดึงคอเสื้อที
เพื่อน
โอ้โหเพื่อน เอส วี ดี ก่อหกยาดอหมวกขาวต้องมาเราดูชัด ปั๊บหมวกขาว หมวกขาวกดหนึ่งเชี่ยเมื่อกี้เขามีสิบห้า เอ็ม ตอนนี้เหลือสิบสามอะแมสจริง โอ้โหหมวกห้า จบละ สามารถก่อหก เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกูแมสจีเด็ดลองดูแมสจัด
เอาจริงเหรอ
แมสจัดโอ้ my god
ไหนๆมันก็ขายไม่ออกแล้วเอาไปเล่นซะเลยแล้วกัน
นี่ แบบนี้สิวะ <laughs> เด็ดน้องขอหมวกห้าขั้นต่ำเป็นกำลังใจกดหนึ่งครับขอกดหนึ่งเป็นกำลังใจให้เทอร์มอลคนนี้หน่อยครับเทอร์มอลต้องการกำลังใจ มา
เออได้คิวทีไว้เหี้ยตั้งนานละ
เฮ้ย แม้จริงตัวเนี้ยเอาละผมว่าคอนเทนต์มาละ
โอ้โห
โอ้โหเกิดนี่วิ่งซ้ายดิน้องเกิดนี่วิ่งซ้ายดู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 เทอร์มอลดูเทอร์มอลแจ้งจุดเขาไม่ได้เอาลงเลย
ผมไป
โอ้ยมันเอาเน็ตกูแล้ว
ฮะ
เอาเน็ตเอาเน็ต <laughs> แล้วก็ไม่ระเบิดอ่ะนั่นแหละ <laughs> เอาละ
เอาเทอร์มอลลงแม่งเลย
รอตาเทพเราหาข่าวพี่
ตาเทพแจ้งข่าวอยู่ มันเดินติดอะไรตาเทพยังไม่เอาเทอร์มอลลงเลยเฮ้ย
โอ้ยเน็ตกูเป็นไรเนี่ย
<laughs> เฮ้ยสามแสนไม่เงียบขนาดนี้เลยเหรอ
ผมว่าแม่งสไนเยอะว่ะพี่ชาย
พี่ว่างั้นอะ
เฮ้ย เน็ตปิงไปพันกว่า
<laughs> แล้วก็ทำอะไรได้เราเฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครยิง
ผมผมไม่เป็นว่าแบบเนี้ยผมเป็นแต่ทีวีเหรอพี่
แล้วเชิงเขาแล้วเชิงหนาปะ
เน็ตปิงไม่ตอนนี้พุ่งไปเก้าร้อยแล้วเนี่ย
ไปคบไป cover เพื่อนหน่อยดิ cover เพื่อนหน่อยครับ <laughs> thermal กูพามาเล่นในตึกอะ แต่คนมัน mass เนาะจะทำไงได้มันต้องแบบเอ้า
หรือว่าเขาเป็นชาวกัน อุ้ย
เอาแล้วเปิดเหมือนกันเราเราได้เข้าก่อนนะน้องปะเออมันไวกว่านิดนึงนิดนึงนิดนึงไม่เป็นไรซัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้ามาแบบแถวแถวรถถังแล้วเดี๋ยวพี่วิ่งไปดักก่อนเลย
เดี๋ยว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  มันไวกว่าเรา
เอาล่ะ ได้งัดอุ้ย อุ้ย น้องลอง thermal ลอง thermal เพื่อนด้วย
เนี่ยผมเป็นห่วงมากเลยเนี่ย คือผมเป็นห่วงจริงๆนะไม่ได้ไม่ได้พูดเล่นนะ
เป็นหัวว่าป่วงฮันอ้าวแพนด้าเฮ้ย เพนกวินในสัตว์ก็ <laughs> รัวแล้วกูน้องแบบคีย์การ์ดเหรอ เฮ้ยบอกเพื่อนตามมาด้วยเด็ดน้องคีย์การ์ดพี่ก็ save เลย <laughs> หรือน้องจะ save อ่ะพี่พี่ถามแค่นี้
อ่าผมมีธุระต้องไปต่อผมฝากผมเอา thermal พี่เล่นแล้วเดี๋ยวผมไปถอดถอดถอดกระเป๋านะพี่
เอา
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็มากระทันหันเลยผมผมผมยังไม่ได้ตั้งตัวเลย
thermal ไว้เอา thermal ไว้ เอา thermal ไว้ไว้
หกไปก็ได้พี่
ก็โยนมาสิบอกเขาโยนมาสิโยนของทุกอย่างที่มีโยนมา
ผมไม่ หรือว่าพี่ก่อหกอยู่แล้ว
นี่ในกระเป๋าไม่นั้นกระเป๋ากระเป๋าผม
เออโอเค
เอาไปเล่นก่อนเลยผมต้องผมผมมีธุระต่ออยู่ดีมันก็มาเฉยเลย ยังไม่ได้ตั้งตัว
เฮ้ยแล้วแบบถ้าเราทำ thermal ตกนี่รู้สึกผิดกว่าเดิม
เอากระสุนมาพี่เอากระสุนมาผมมีกระสุนสำรอง
ขึ้นมาได้ดีกว่า
โอ้ยเน็ตมันจะค้างอะไรว
ปะปะปะ
บอกบอกเขาวิ่งนำให้หน่อยดิ
ะ
บอกเขาวิ่งนำไปตายเถอะนะ
เอ่ อ วิ่ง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 นำให้หน่อยได้ไหมได้ไหม
ผมเจอพี่ด้วยเฮ้ยตาเนี้ยเหรอ
ผมวิ่งรอดด้านบนเอาเปล่า
เออก็ใช่ไงไปเลยบอกเขาไปเลยไม่ขึ้นไป
เราจะออกใช่ไหม
เดี๋ยวไป
มันมันอยู่มันอยู่ตรงรถถังนี่แหละได้ยินเสียงอยู่อ่ะ
ไม่ออก
เราสับสวิตช์ออกดีปะ
น้องอย่าไปกลัว ไหนๆก็มาไว้
โอ้ยเน็ตมันจะปิงอะไรวะ
พี่ไปไข safe แป๊บนึงน้อง
แล้วผมไปขาย safe นะ
เออ แล้ว safe กลางให้โชคปะเนี่ย
โอ้ยเน็ตมันเป็นไรวะวันเนี้ย
<laughs>
ผมสับสวิตช์แล้วนะ
คีย์การ์ดแดงเปิดยังพี่
ไปเด็ด เอาเฮ้ย วับ เฮ้ย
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 เอ้า
อยู่ไหนอะ
เอ้ยช่างมันช่างมันช่างมันออกมา เกี่ยทีวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว save ให้นะให้นะ
โอ้ยลอย
ด้านบนด้านบนห้องคีย์การ์ดแดงห้องคีย์การ์ดแดง
เอาแล้ว อ้อมบัตรสปอนเฮ้ยหรือว่าเราเราบวกเลยวะเด็ด
โอ้ พี่ไม่ต้องห่วงพี่พี่พี่ไปเลยก็ได้ผมผมเปิดคีย์การ์ดแดงให้มันละมันได้เก็บของอยู่
มันน่าจะได้เวลาแล้วเปล่าผมสับไปแล้วนะพี่หรือว่ายัง
ดูได้เวลา
เวลาถอยอยู่ถอยอยู่เนี่ย ถอยถอยมาถอยมาถอยมาถอย
ทันไหมนะ
ทันไหมวะ
ทัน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  มั้ง
อยู่ตรงนี้ได้ครับอยู่ตรงนี้ได้
เฮ้ยแต่ว่ามันไม่ต้องสิบวินี่อ๋อต้องสิบวิ โอเค
เออ
ออก <laughs> เหี้ยได้เสี่ยวหนึ่งกลุ่มเสี่ยวเพราะเพื่อนเรา thermal ลงนี่แหละบ้าจริง กดนี่โอเคอยู่กดนี่โอเคอยู่วิ่งเข้าหนึ่งนาที
เนี่ย
เราจะวิ่งล้อขวาไปก่อนอะ
แล้วกูก็วิ่งเลย
เดี๋ยวไล่ตั้งแต่กระสอบทรายมาเลย วันที่สี่สิบเราไปช้าเนี่ยเฮ้ยมันเปิดไปแล้วมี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 
อะไรเปิด ยูซัดระวังยูซัดระวังยูซัด
ซัดขาคน
เน็ตให้ได้นะเน็ตให้
ถ้าเราเกิดตรงนี้เราวิ่งเข้าก่อนได้เลยอ่ะแต่มันเราเกิดไกลอ่ะเราต้องเคลียร์ตีนอกก่อนแล้วไม่เก็บด้วยของอ่ะ
เฮ้ยมันยังเน็ตกันอยู่พี่
เออไปเดี๋ยวไป
ไม่
อุ้ยแต่มันซัดกันนะโอ้ได้เติร์ดดิอย่างงี้เฮ้ย อย่างปืน อย่างปืน
บอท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 
โอเค ได้เติร์ดนะได้เติร์ดนะเร็ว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 วิ่งวิ่งไปเข้าหนึ่งนาทีสี่สิบเลยก็ได้เราเติร์ดหลังมาอีกทีนึงเนี่ยมันเจ็บกันหนักอยู่ไปไปไป ยิงบอดให้ยิงบอดให้
ไปก่อนไปก่อนเก็บ
ไม่มีก็ใกล้ๆอ่ะระวังขวา
สู้สู้
มันยิงกันจริงหรือเปล่า
เฮ้ย
โอ้ย เต็มเลยเต็มเลยตรงนี้เต็มเลย
เยอะเยอะ เอาเดี๋ยวเอามันดิ
เฮ้ยระเบิดระเบิดพี่พี่
เอาไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอเคโอเคโอเค ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อีกอีกเหลือเหลืออีกนัดหนึ่ง
เฮ้ยศพเยอะศพเยอะ
เน็ตเน็ตเน็ตไหลเข้าไป
เหมือนในห้องนี้เคลียร์แล้ว ห้องใกล้เคลียร์แล้ว
มันมันมีอีกตัวอีกตัวอีกตัวไม่ตายตัวนี้น่ะไล่เอาเจ็บนะ
ไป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  go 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 วิ่งฝ่าเลยละกัน
เฮ้ยติดเฮ้ยพี่เอ้า
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
อ่า
เอาเพื่อนตายหา ไม่นะ
อะไรวะกูอยู่ข้างหลังตายก่อนคืออะไรอะ
วิ่งฉาบซ้ายไง <laughs> แวบ พี่โยนให้ได้นะ สองมีสองทับแปดเนี่ยเอาปะมาเอาที่พี่เร็วกว่า
เก็บ
อุ้ยตรงนี้ก็สมฮอเวศพฟรี อุ้ย มีศพหนึ่ง เร็ว เฮ้ยใครพาใครพาใครพา
ไปจะช้า
อุ้ย
เฮ้ยเหมือนอยู่หน้า control มันอยู่ใน control control
อุ้ยอยู่ในห้องพี่
โอ้โห ไอ้บอสเนี่ย
บอสยิงมึงตายเหรอ
ไม่ เอาอะข้างล่างอะ
ไอ้เหี้ยโคตรนัวน้องแป๊บนึง พอไปข้างล่างตรงศพน้องเลยอะศพเป็นล้านจริง
ตกเป็นล้านเลย
แม่งคนทั้งแบบมันได้อยู่นี่หมดแล้วเว้ย
ไอ้แต่ผมไปไวมากอ่ะลูกอะไรวะโคตร
มาอยู่หลังกระสอบแล้วพี่ชายตัวหนึ่ง เผื่อไปตัวยูนะระวัง มันเล่น เอ สามหนึ่งลูก บี พี ก่อห้าบวกสี่
ไม่อยู่ในห้อง หมดแล้ว
แล้วว่ามันหมดยังวะ
ผมยิงไปตี้หนึ่งต้น
คือแม่งตายสิบตัวไม่เกินจริงอะในเนี้ย
จะหมดแล้ว น่าจะหมดแต่ก็ระวังตัวไว้ไว้ก่อนแล้วกันเผื่อมันมีตี้เศษ
ผมว่าน่าจะอยู่ตรงนี้ประมาณสองสามตีอ่ะ
โอ้โห ของโคตร ร้องดังด้วยเฮ้ยเบา เอาละ เพื่อนเอาอะไรกันบ้างเนี่ย
ของแต่งก็ได้พี่อะ
มีมีใคร มีใครมีเป๋าใหญ่ไหม ดิดเอาอะไรบ้างของแต่งพอนะฟอ พี่จัดของแต่งให้หมดเลย
แล้วก็ลูกผมมัน
body มันห้าหมื่นเอง ของดิสเนี่ยเกือบครบเลยเกาะเน่าจัดไม่เก็บ เหม็นเปรี้ยวเลยเกาะ
เอาเลยพี่เลยพี่
เพื่อนเราตายนี่หมดเลย เอ อาร์ แต่ของแต่งเนาะ
ใช่ครับเอาให้ของแต่ง
แม็กของแต่งแม็กเนาะ
อุ้ยดูดิยิงแค่เกาะผมด้วยนะ ดูละ
อืม อืม แม็กห้าสิบ หกสอง
สับกับ Brick Hunter ดิพี่เอา Brick นี้ไปแล้วก็เอา Brick Hunter มาเลย
หนึ่งล้านมีให้เห็นแต่ตอนนี้คุณหนักแล้วอะไรวะ เอาละเพื่อนในคนหนึ่ง อยู่นู่นชั้นบน ทำไมศพมันเยอะจังเลยเว้ย
<laughs>
แบบ หันไปทางไหนก็เจออะตอนนี้
ตาต้น เจ้าของ
ใช่
ตรงนี้ก็หนึ่งศพโอ้โห ซ้อนในซ้อนในซ้อนในซ้อน
อุ้ยก็หก
อุ้ย กหกก็กกห่อเลยดิ เชี่ย ตึง
อุ้ยแต้ม
ดื่มน้ำเพื่อความชื่นใจเลยอันนี้ ใช่ ฮะ อ๋ออยู่ดีวิ่งเฉย
นัวยิ่งกว่าผงชูรสอีก
มีของทองไม่รู้ว่าของทองว่าหกเหลี่ยมอ่ะพี่ของทองวางอยู่อะผมเห็นอยู่แป๊บนึงอ่ะ
ถอดสุดเลยอุ้ยสี่ช่องอย่าบอก
มีให้ลุ้นมีให้ตื่นเต้นอย่างเงี้ยป่ะ
อืม มีให้ลุ้นไม่ให้เต้นตื่น เอาละเข็มสเต็งก็ไม่ช่วยแล้วครับตอนนี้ เฮ้ย อ่าฉันจะทำอย่างไรต่อจากนี้ ซ้อนไม่ได้แล้ววะ แบบนี้ได้ของเยอะกว่า
อุ้ย
ใช่อ๋อ ว้าว
ครับ
เอาละ มันเหลือตัวไหนอีกบ้างนะยังไม่ได้เก็บ
เหลือ
อ๋อแต่ตัวนั้นดิสน่าจะหยิบหยิบมาบ้างละ ใครดักนี่ด่าเสียหลักเลยนะ
ไป
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมนพี่ฟุกสวัสดีครับ <laughs> เราวิ่งไปหนึ่งนาทีอะจะได้เอาตู้เซฟข้างใน
ระวังบนเขาด้วย
มีแน่ที่ขวา
วิ่ง
มีแน่แม่จู้ อ้าว เนี่ยละ อาจจะไม่มีใครเกิด แล้วนี่อะไรนี่ไงคน <laughs> ไปเปิดหนึ่งนาทีรอเลยไปเปิดหนึ่งนาทีรอ เชี่ย เอ อาร์ เหมือนกัน ตรงนี้ใครไม่มีก็ เอาไหมเก้าสองหกผมมีแบ่ง
สิบวิอ่ะ
อันไกลอันไกลอันไกลไม่ใช่นี่ไม่ใช่นี่ อันนั้น เป็นเก้าสองหกผมนะเอาไปใส่ของได้ ไวกว่ามันสิบวิก็สวยเลยเด้น้อง สอง หนึ่งไป เฮ้ยเอามันเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลยเอามันก่อนเลย
ก่อนมาก่อนมาก่อนมาก่อน
บอสโคตรเยอะกูลากไปสามตัว
มันอยู่ conference นะ
เข้ามาใช่ไหม
อันนี้เขายิงบอทอ่ะ
ไม่แน่ใจเนี่ยเราบีบให้มันอยู่ใน conference อยู่ตอนนี้ชิวชิวชิว กระนาตาโต
ยาครับ
โอ้ย
ตายหนึ่ง
ไปดิ
ผมเจ็บมากผมเจ็บผมเจ็บผมเจ็บ
พี่เล่นพี่เล่นพี่เล่นแทน อยู่ในเอ้ยมันอยู่ในห้อง
เน็ตเน็ตเน็ต
safe ฟรี เน็ตมันเน็ตมัน
ตามไม่ได้นะโดนเน็ต
เฮ้ยอยู่ข้างบน ช่วยหน่อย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 
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
โอ้โห สุดหมด
อุ้ยเอา ยาวมี พี่อีกอะ
บอทเอ้ยบอสมันถึกจังวะ
ถึกมากถึกมาก
ตายละ
ตอนตอนแบบได้ยินเสียง
ถ้าผมไปผมไปปิดประตู
นี่เสียงมันมีคนใหม่
พี่บอยมีคนมา
อ่าฮะอ่าฮะเราเล่นอยู่ เดี๋ยวเอาอะไรไปล่ะเดี๋ยวพี่เปิดประตูนี้ พี่พี่ปาเน็ตไล่นะ
ตาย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 
มีมีตัวมีตัวมีตัว ตายตายล้มล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
เฮ้ยผมตายพี่หน้าประตูหน้าประตูหน้าประตูมันกลับเข้าไปมันกลับเข้าไปที่เดิม
ตาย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  โอ้ my god ดิดไม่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  ตายสองแล้วเนี่ยดิดยิงตายหนึ่งใช่ไหม ฟอร์นี่หว่าแสดงลูกหกสองเหรอหกสองไม่ก็สองหก กระจกคือไม่เหลือเนี่ย
กูตายอีกแล้ว
เอากระจกมันมาก่อน ตัวนี้ดิดยิงโอ้โหดิดแล้วฟอร์
มีตัว
แต่งโคตรสวยเซตใหญ่เลย
มีตัว โอ้โหพี่ มันเอา เอฟ แปดสิบ ยิงเข้าท้องน้อยผม
เรียบร้อยเลยแล้วถอยน้องเลยปะ มันไม่ใส่หมวกด้วย ปืนบอส ของแต่งบอสโคตรกูดเลย อุ้ยตาบอสโคตรแพง แค่มันรีบมันเดือดมากเลยฟอร์มเล่นลูกอะไรวะเนี่ยหกหนึ่งครับ ตึงจัด อ๋อลูกผสม โอเค เพื่อนมีกล่องห้าอย่างครับโอ้โหดีสแม่งแปดศูนย์จริง แน่เลยวะ มันซัดเข้าท้องน้อยรู้เรื่องเลยดิ
เอ็มแปดศูนย์เก้าทอง
คุณพี่เขาให้ตึงเหรอเนี่ย มีอะไรให้ผมต้อง save ไหมครับศพเพื่อนเด็กคนนี้บอกว่าอุตส่าห์จัดให้แล้ว มาโดนให้จัดแทน คุณแรนดอมจะไป save ศพเพื่อนเหรอ เดี๋ยวให้ผม save เอสเอ็มหนึ่ง
มันเหลือปืนกับเกราะครับเพื่อน
เดี๋ยวผม save ปืนเอง basement เรายังไม่ได้ไปปะหรือว่าเดทไปมาละ
ยังก็เราเอา เรายังไม่ได้เปิดเซฟอะไรเลยดีกว่าอ่ะพูดงี้
อุ้ยตรงนี้ ไม่น่าพลาดว่ะ
อุ้ย
ไม่น่าพลาดรูปปั้นมาซะม่วงเชียวเอี้ย
พี่พี่ไม่ระบุไงว่ารูปปั้นสีไหนอะ
อ๋อ เฮ้ยศพบอดล่างใครยิงวะเนี่ย อือหือปั๊บพาราคอดอีกอะ เหมา save ทุก save แล้วเนี่ย ศพเพื่อนเหลือปืนเนาะ มันไปเอา อาร์ พี เค เหรอ เก็บให้ละ
โอเค
พี่บ้านสีช่องวะ ฟ้า เอ้ยลืมได้ไง การ์ดฟ้าใช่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  เมา เด็ดน้อยพี่มีลุ้นของแดงปะวันนี้พี่ยังไม่ได้แตะของแดงเลยนะเว้ย
พี่ก็แตะของแดงแล้วไง
เพนกวินนะนะ
กาฟ้าอยู่ข้างล่าง
แล้วพี่ดื่มน้ำ โอ้โห ช่องเกือบเต็ม
หืม
ลุ้นหน่อย
เรียบร้อย
ลุ้นหน่อย
ชัวร์อย่างเงี้ย
โอ้โหว้าว
อุ้ย
อุ้ย
แพนด้ามาอีกแล้ว
มาอีกแล้วแพนด้าฮะ เอาก็ได้ครับแพนด้า อะตอมอะตอม อาร์มลีบอลบอลจะโดนหนูหรือเปล่านะโดนหนูนี่โกรธเลยนะ โอเคท่านผู้ชมวันนี้ก็ จบไปก่อนนะสำหรับ live stream ช่วงบ่ายนะครับเดี๋ยวดูว่าจะมีช่วงเย็นไหมแต่คิดว่ามีนะ รอบวันนี้วันหยุดพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวมา stream ต่อ